สวัสดีครับ ผมนายอภิศักดิ์ สุรันนา วันนี้จะมาสรุปสาระสำคัญเรื่อง กรรมวิธีการผลิตเหล็ก ครับ กรรมวิธีการผลิตเหล็กหรือการถลุงแร่เหล็ก เป็นการเปลี่ยนแร่เหล็กที่อยู่ในรูปแบบออกไซด์ให้กลายเป็นโลหะเหล็ก โดยใช้สารลดออกซิเจน ต่างๆ เช่น คาร์บอนและไฮโดรเจน เป็นต้น โลหะที่ได้จากการแร่เรียกว่า โลหะปฐมภูมิ โลหะที่ได้จากวัสดุหมุนเวียนเรียกว่าโลหะทุติยภูมิ และโลหะที่ได้จาก แร่ต้องทำให้บริสุทธิ์ ขึ้นอีกเรียกว่าการรีไฟนิ่ง โดยกรรมวิธีการผลิตเหล็ก แบบต่างๆมีดังนี้ สองจุด ห้าจุดหนึ่ง กรรมวิธีการผลิตเหล็กดิบ เหล็กดิบเป็นผลผลิตที่ได้จากเตาสูงหรือเตาบลาสต์เฟอร์เนส ซึ่งวัสดุดิบ ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ ในการถลุงเหล็กดิบคือสินแร่เหล็ก ถ่านโค้กหินปูน เศษเหล็ก อากาศและน้ำ สินแร่เหล็กประกอบไปด้วย สินแร่เหล็ก เมนิกเมนิไทต์ สินแร่เหล็ก เฮมาไทต์ สินแร่เหล็กลิโมไนต์ สินแร่เหล็ก ดีซิเดอร์ไลต์ และสินแร่เหล็กไพไพไรต์ ลำดับขั้นตอนการเตรียมสินแร่ประกอบไปด้วย สินแร่ล้างหินดินทรายบดให้ละเอียด ใช้แม่เหล็กดูดเพื่อแยกผงเหล็ก ผสมผงถ่านกับหินปูน อบไล่ความชื้น และอัดเป็นก้อนเป็นต้น เตาสูง เป็นเตาที่ใช้ในการผลิต เหล็กดิบ เตามีความสูงประมาณ สามสิบ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของเตาเฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร การทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประมาณ เจ็ด ปี จึงหยุด ทำการซ่อมแซมเตาครั้งหนึ่ง สามารถที่จะผลิตเหล็กดิบได้วันละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัน ผลผลิตที่ได้จากเตาสูงได้แก่ เหล็กดิบ ขี้ตะ ลัน ขี้ตะกรัน และ แก๊สร้อน สองจุดห้าจุดสอง กรรมวิธีการผลิตเหล็กกล้า กรรมวิธีการผลิตเหล็กกล้า คือ การนำแร่เหล็กมาผลิตในเตาสูง การผลิตเหล็กดิบในเตาสูง เป็นเตาที่มีความสูงประมาณ สี่สิบ เมตร กว้างประมาณ สิบห้า เมตร สร้างจากแผ่นเหล็กกล้า โดยมีตัวเคลือบผนังเตาทำด้วยอิฐทนความร้อน มีท่อลมเข้า และท่อน้ำหล่อเย็นที่ผนังอิฐ เพื่อลดอุณหภูมิของเตา วัตถุดิบที่ใส่ลงไปในเตาถลุงมีดังนี้ สินแร่เหล็ก ถ่านโค้ก ถ่านหิน และหินปูน ผลผลิตที่ได้จากการถลุงคือ เหล็กดิบมีสองชนิด คือ เหล็กดิบสีขาว และเหล็กดิบสีเทา การผลิตเหล็กกล้าชนิดต่างๆ จากเตาแต่ละประเภท หนึ่ง การผลิตเหล็กกล้าจากเตาโทมัส สอง การผลิตเหล็กกล้าจากเตากระทะหรือเตาโอเพ่นฮาร์ธ สาม การผลิตเหล็กกล้าจากเตาไฟฟ้า สี่ การผลิตเหล็กกล้าจากเตาเป่าด้วยออกซิเจน ห้า การผลิตเหล็กกล้าด้วยเตาเหนียวนำกระแสไฟฟ้า สองจุดห้าจุดสาม กรรมวิธีผลิต การกรรมวิธีการผลิตเหล็กหล่อ เหล็กหล่อมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง มีปริมาณคาร์บอน สองถึงหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีจุดหลอมเหลวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องศา อัตราการขยายตัวต่ำ รับแรงอัดดี รับแรงดึงได้น้อย มีความแข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเกณฑ์ปานกลาง และราคาถูกประหยัดเชื้อเพลิงในการถลุง กรรมวิธีการผลิตเหล็กหล่อจากเตาคิวโปลา มีดังนี้คือ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการติดเตาโดยใช้ถ่านฟืน หรือวัสดุเชื้อเพลิงในครั้งแรก เมื่อติดดีแล้วจึงเติมถ่านโค้กลงไปในลงไปให้มีปริมาณสูงกว่ารูพ่นลม สอง ค่อยๆพ่นลมเข้าไปในเตาจนกว่าถ่านโค้กจะติดไฟ แล้วจึงลดประมาณลมลง สาม เติมหินปูนสลับกับเหล็กดิบและเศษเหล็กสลับกันไปเป็นชิ้นๆจนเต็ม สลับกันในอัตราส่วนเฉลี่ย แปดต่อหนึ่ง เหล็กดิบ แปด ส่วน ถ่านโค้ก หนึ่ง ส่วน สี่ เมื่อเติมวัตถุดิบจนเต็ม แล้วให้ปิดรูน้ำเหล็ก รูขี้ตะลันตะกะลันให้หมด แล้วเพิ่มปริมาณกระแสลม ทำให้ความร้อนจนกระทั่งเหล็กหลอมละลาย ห้า เมื่อเหล็กหลอมละลาย ให้เติมวัตถุดิบลงมาเรื่อยๆ โดยเติมสลับกันเป็น ชั้นๆ หก เมื่อเหล็กหลอมละลายจนกระทั่งได้ปริมาณที่ต้องการ ให้ปิดรูขี้กลั่น ออกก่อนแล้วจึง เปิดรูน้ำเหล็กออก นำเบ้ามารองรับน้ำเหล็ก เพื่อเทลงแบบหล่อที่เตรียมไว้ ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ